สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ Pick a Deck ในหัวข้อที่ว่าถ้าฉันเลิกเล่นหวยจะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้าง มีให้เลือกทั้งหมด สี่ ชุดนะคะ ชุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ วันนี้จะเป็น Pick a Deck หรือการเลือกชุดไพ่มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ชุดนะคะชุดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ เรามาเริ่มทีมที่หนึ่งนะคะ ทีมที่หนึ่ง แบบทฤษฎีพอเพียงอะใบเนี้ย ทฤษฎีพอเพียงของในหลวงเนี่ย ก็คือพอมีพอกินอะเป็น เป็นชาวสวนที่มีความสุขกับการเนี่ยทำไร่ทำนา เก็บผักเก็บหญ้ากินอะไรอย่างเงี้ย คุณจะมีความสุข คุณจะมีความสุขมากขึ้นแน่นอน เรามาดูกันนะคะว่าถ้าคุณ ถ้าหากคุณเลิกเล่นหวยไปแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งดีๆอะไรเข้ามาบ้าง อย่างแรกเลยอ่ะ มีเงินเก็บ มีเงินเหลือ รีเบิร์ธ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ Courage ความกล้าหาญ Integration คุณจะได้ปรับปรุงตัวเองค่ะ Awareness การ การหยั่งรู้ การหยั่งรู้ความจริง Playfulness สองจิตสองใจ เหมือนกับคุณน่ะ อยากจะปรับปรุงตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้น เมื่อคุณเลิกหวยเนี่ยนะ คุณก็เสียดายตังค์อะแหละ ฉันเล่นไปตั้งเยอะ ขาดทุนชิบหายเลย คุณน่ะ มีความรู้สึกว่า ขาดทุน ร้องไห้เลย แต่ไพ่ใบนี้ไพ่ดีนะ โชคชะตาเนี่ยจะชักนำให้คุณนะ หลังจากที่คุณน่ะเลิกเล่นหวยไปแล้วเนี่ย โชคชะตาเนี่ยจะชักนำเนี่ย ผู้อุปถัมภ์ให้ เทพเจ้านี่คือรูปเทพเจ้าซอบา อบันแดน เทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ ประเทศไทยอ่ะจะมีเทพพื้นเมืองใช่ไหม เทพเจ้าซอบาก็เป็นเทพ เทพเจ้าพื้นเมืองของประเทศอินโดนีเซียแหละ เป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย นั่นเอง เทพเจ้าพื้นเมืองเนี่ยก็จะมีในทุกๆอารยธรรมอ่ะ ในไทยก็มีเทพพื้นเมืองอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นพื้นเมืองอ่ะ ตอนแรกเป็นผี แต่ตอนหลังๆก็ ตอนแรกเป็นผี ตอนหลังๆก็เป็นไอ้ไข่ หลังๆก็เป็นตาไข่อะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็คล้ายๆกันอ่ะ เออ เป็นเทพพื้นเมืองอ่ะ เหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยดลบันดาลให้คุณเนี่ย ร่ำรวยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยดลบันดาลให้คุณร่ำรวย หรือได้เจอเนื้อคู่ที่ร่ำรวย เนี่ย เสียใจถูกหวยแดก คุณสองจิตสองใจนะ อยากจะกลับมาเล่นต่อ แต่คุณคิดว่าฉันจะเก็บเงินนะ เอาไปเที่ยว เอาไปส่ง เอา เอาเงินเนี่ยไปเที่ยว เอาเนี่ยเป็นตัวตลกในงานคานิวาลเนี่ย คุณคิดว่าฉันจะเก็บเงินเอาไปเที่ยว เอาไปช้อปปิ้งอะไรดีกว่า นี่คือความเห็นของคุณนะ คุณคิดว่าคุณอะเก็บเงินเอาไปเที่ยวดีกว่า แต่คุณก็สองจิตสองใจอยากจะกลับมาเล่นอีก แต่หลังจากที่คุณเลิกเล่นหวยไปแล้วเนี่ย คุณจะเนี่ย ทฤษฎีพอเพียงของในหลวงเลยเนี่ย ความพอเพียงได้เริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างกล้าหาญจะมีการปรับปรุง awareness เนี่ยหมายถึงการหยั่งรู้ความจริงนะ เป็นเงาผู้ชายที่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด หลังจากผ่านความเจ็บปวดมาเนี่ยนะ เมื่อไฟอ่ะมันไหม้ผ้าม่านจนหมดอ่ะ มันก็จะเป็นเงาพระพุทธรูปไง หมายความว่าคุณเนี่ยจะได้เข้าถึงสัจธรรมความจริงอ่ะ เหมือนกับว่าหลังจากที่ หลังจากที่ผ่านความเจ็บปวด หลังจากที่คุณอ่ะผ่านความเจ็บปวดแล้วเนี่ย คุณก็จะได้เข้าถึงความจริงอ่ะว่า ของแบบนี้ แข่งอะไรก็แข่งได้ แข่งเรือแข่งพายอ่ะแข่งได้ แต่จะไปแข่งบุญแข่งวาสนาเขาไม่ได้ กะเหรี่ยงมาทำงานในเมืองไทยอ่ะ ซื้อหวยหนึ่งใบ ถูกหกล้านงวดที่ผ่านมากะเหรี่ยง หมายความว่าอะไร คือของแบบนี้คือเขาคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะเขาก็มีบุญสะสมของเขาอ่ะ คือจะไปแข่งบุญแข่งวาสนากับเขาอ่ะแข่งไม่ได้ พม่ามาทำงานในไทยอ่ะมาทำงานแค่เดือนเดียวนะ คนพม่าก็ชอบเล่นหวยนะ คนพม่ามาทำงานในไทย มาทำงานอยู่โรงงานได้แค่เดือนเดียวอ่ะ ซื้อลอตเตอรี่สองใบอีกใบหนึ่งถูกหกล้านอีกใบหนึ่งไม่ถูก กะเหรี่ยงเหมือนกันข้ามฟากเนี่ยมาขายมามารับจ้างขนผักเนี่ย ซื้อลอตเตอรี่แค่ใบเดียว ถูกรางวัลที่หนึ่ง คนงานคนงานเขมรน่ะในตลาดตลาดแถววงเวียนใหญ่อ่ะตลาดตลาด ตลาดตลาดปลาเงี้ย มันหมายความว่าไงคือของแบบนี้มันเป็นเรื่องของบุญของวาสนา เทพเจ้าซอบาเนี่ยก็คล้ายๆ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แหละ ตอนแรกอ่ะเป็นมหาเศรษฐีแต่ว่าทำบุญทำกุศลไม่เยอะ เมื่อตายไปคนก็นับถือให้เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภและความร่ำรวย เมื่อคุณอ่ะเลิกเล่นหวยแล้วเนี่ย ความร่ำรวยจะมาเยือนคุณ คุณอาจจะได้เจอเนื้อคู่ที่ร่ำรวยก็ได้นะ คุณก็เอาเงินน่ะไปเที่ยวดีกว่านะ ไปเที่ยวงานวัดก็ได้ไปซื้อพลุมาจุดเล่นเงี้ย แต่อย่าเอาพลุไปจุดใส่บ้านใครนะ เดี๋ยวบ้านเขาไฟไหม้ หมายความว่าคุณอ่ะ อันนี้ก็คือชาวสวนไง เป็นพวกที่แบบอยู่แบบสันโดษเนี่ย เออเหมือนกับว่าวันหนึ่งใช้เงินร้อยหนึ่งก็อยู่แล้วเงี้ย ก็คือความสันโดษไง ความสันโดษก็คือมีใช้เงินแค่วันละร้อยสองร้อยก็อยู่แล้วเงี้ย เหมือนกับว่าไม่ต้องใช้เงินเยอะ เหมือนกับเมื่อก่อนน่ะใช้เงินเดือนละสองหมื่นน่ะ แต่พอเลิกเล่นหวยอ่ะใช้เงินเดือนนึงอ่ะเดือนนึงหมื่นนึงก็อยู่แล้ว เหมือนเมื่อก่อนใช้เงินเดือนละสองหมื่นอ่ะ แต่พอเลิกเล่นหวยเนี่ย คุณก็อันเนี้ยคือเหมือนจะประหยัดเงินใช้อ่ะ ตัวคุณเองก็จะมีความสุขมากขึ้นนะ แต่อันเนี้ยมันหมายความว่าคุณก็ลังเลอยากจะกลับไปเล่นอีก คุณจะมีความสุขมากขึ้น คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะได้ปรับปรุงตัว คุณจะมีความเข้มแข็งทางจิตใจและความกล้าหาญ นี่คือดอกไม้ทะเลทรายหรือดอกอะคาเชียนั่นเอง หมายความว่าถึงไม่มีน้ำนะ แต่มันก็โตได้ เพราะว่ามันเป็นดอกไม้ทะเลทรายไง เป็นดอกไม้ทะเลทรายถึงได้น้ำแค่หยดเดียวแต่มันก็โตได้ นี่คือความเข้มแข็ง หมายความว่าคุณอะถ้าคุณเลิกเล่นหวยเนี่ย คุณจะมี คุณจะมี มันจะบอกวุฒิภาวะของคุณอะว่าคุณอะมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งนะ แล้วคุณก็เอาเงินไปไปเที่ยวงานวัดดีกว่า ไปดูพลุ ไปดูเขาจุด ไปดูเขาจุดพลุจุดอะไรอย่างเงี้ย ดีกว่า จบค่ะ ทีมที่สอง ทีม